มาแรงแซงโค้งแมนยูจ่อคว้าเป้าหมายลิเวอร์พูลรายที่ 2 ซัมเมอร์นี้ต่อจากเมาท์ แมนยูไนเต็ดซุ่มเงียบจ่อคว้าเป้าหมายลิเวอร์พูลรายที่ 2 ซัมเมอร์นี้ต่อจากเมสันเมาท์เผยบรรลุข้อตกลงแล้ว ลานาซิโอเน่สื่ออิตาลีและสปอร์ตวิทเนสสื่อสายตลาดนักเตะชื่อดังรายงานล่าสุดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีลุ้นได้โซเฟนอัมบาลัดกองกลางจอมบูทีมชาติโมร็อกโกจากฟิออเรนตินาทีมดังกันโซเซเรียอาอิตาลีมาเสริมทัพรายที่ 2 ในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เวลานี้แมนยูไนเต็ดกำลังเตรียมเปิดตัวเมสันเมาท์สมาชิกใหม่รายแรกที่ย้ายมาจากเชลซีด้วยค่าตัวรวม 60 ล้านปอนด์ประมาณ 2,640 ล้านบาทและล่าสุดแหล่งข่าวก็ระบุว่าปีศาจแดงได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับโซเฟียนอัมราบัตแล้วด้วยก่อนหน้านี้มิดฟิลด์ตัวรับสายบูวัย 26 ปีเคยมีข่าวว่าเป็นเป้าหมายของหลายทีมทั้งลิเวอร์พูลคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงบาร์เซโลนา เอซีมิลาน บาเยิร์นมิวนิก แอตเลติโกมาดริดตลอดจนหลายสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในฟุตบอลโลก 2022 จนพาทีมชาติโมร็อกโกผงาดคว้าอันดับ 4 แหล่งข่าวยังระบุอีกว่าฟิออเรนตินาต้องการค่าตัวโซเฟียนอัมราบัตที่ยังเหลือสัญญาอยู่ 1 ปีไม่ต่ำกว่า 26 ล้านปอนด์ประมาณ 1,144 ล้านบาทแต่ก็เป็นราคาที่แมนยูไนเต็ดน่าจะสู้ไหวและพร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยให้นักเตะเป็น 2 เท่าอีกด้วยจากเดิมที่รับอยู่ตอนนี้เพียงสัปดาห์ละ 37,000 ยูโรประมาณ 140,600 บาท ทั้งนี้โซเฟนอัมราบัตถือเป็นผู้เล่นที่เอริกเทนฮากกุนซือแมนยูไนเต็ดรู้ฝีเท้าดีเนื่องจากเคยร่วมงานกันสมัยอยู่กับ FC อูเทคในศึกเอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์ระหว่างปี 2015 ถึง 2017 เทียบเมสันเมาท์ไม่ติดสื่อปูดค่าแรงโดมินิก โซโบสไลรับกับลิเวอร์พูล เทเลกราฟเผยตัวเลขค่าแรงของโดมินิก โซโบสไลกองกลางคนใหม่ของลิเวอร์พูลออกมาแล้วโดยระบุว่าน้อยกว่าเมสันเมาท์ว่าที่มิดฟิลด์คนใหม่ของแมนยูไนเต็ดเตรียมรับเข้ากระเป๋าอือซา โซโบสไลดาวเตะทีมชาติฮังการีย้ายจากแอร์เบไลซิกมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเรียบร้อยโดยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ประมาณ 2,640 ล้านบาท ต่อเม็ดเงินก้อนที่ว่าทำให้สตาร์วัย 22 ปีจัดเป็นพ่อค้าแข้งที่มีค่าตัวสูงในระดับต้นๆของสังเวียนข้างแอนฟิลด์รองจากดาร์วินนูเยสที่ 85 ล้านปอนด์ราว 3,831 ล้านบาท เวอร์จิล ฟันได 75 ล้านปอนด์ราว 3,381 ล้านบาทและอลิซงเบเกอร์ 65 ล้านปอนด์ราว 2,930 ล้านบาทอย่างไรก็ดีในแง่ของค่าแรง คริสบัสคอมผู้สื่อข่าวของเทเลกราฟเผยว่าโซโบสไลไม่ติดอันดับท็อปนักเตะที่ได้ค่าแรงสูงในทีมลิเวอร์พูลเนื่องจากเขาจะมีเงินเข้ากระเป๋าสัปดาห์ละ 125,000 ปอนด์ราว 5.6 ล้านบาทขณะที่โมซาลารับทรัพย์สูงเป็นอันดับหนึ่งสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์ราว 15.7 ล้านบาทตามด้วยฟันไดกับเตียโกอันกันตาลาที่ได้ค่าแรงวีคละ 200,000 ปอนด์ราว 9 ล้านบาทหรือเกินกว่านั้นเล็กน้อยนอกนั้นที่เหลือต่างก็ได้ไม่ถึงหลัก 200,000 จากประเด็นนี้บัสคอมระบุว่าติอาโกซึ่งย้ายมาจากบาเยิร์นในปี 2020 น่าจะเป็นหงส์แดงรายสุดท้ายที่ได้ค่าแรงก้อนโตเพราะนับจากนั้นสโมสรตัดสินใจปรับโครงสร้างลดการจ่ายค่าแรงนักเตะทุกคนลงไปและนำไปเพิ่มในส่วนของ add-on แทนขึ้นอยู่กับว่านักเตะจะสร้างผลงานได้ดีมากพอต่อการสมควรได้รับค่าตอบแทนพิเศษหรือไม่ ขณะเดียวกันบัสคอมเผยอีกว่าเมื่อเทียบค่าแรงของโซโบสไลกับเมาท์ที่เดินทางไปตรวจร่างกายกับแมนยูไนเต็ดแล้วจะเห็นความแตกต่างอย่างมหาศาลเนื่องจากมิดฟิลด์ทีมเชลซีจะได้ค่าแรงจากผีสัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์ราว 11.2 ล้านบาท